ไม่ต้องเสี่ยงซื้อโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นๆมาลองใช้นะครับ เพราะไม่รู้ว่าแสงสว่างจะดีแบบนี้ไหม ตัวนี้ผม confirm ลองใช้แล้วแนะนำแสงให้ดูตรงนี้เลย สามร้อย วัตต์แสงสีขาวเข้มและกว้างมากๆนะครับผม นี่คือตัวสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของแบรนด์ดัง modisolar นะครับ และนี่คือแสงของตัวขนาด หกสิบ วัตต์นะครับผมราคาหลักร้อยเนาะคุมพื้นที่ได้ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับผม เปิดปิดอัตโนมัติสว่างค้างถึงเช้า นี่คือรุ่น MD PT สามสิบห้า นะครับผม นี่คือรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ดีไซน์ใหม่สวยหมดจดนะครับผมนะฮะ แอล อี ดี เม็ดใหญ่ๆตามที่เห็นเลย รหัส สองแปดสามห้า เม็ดใหญ่เม็ดหนาเม็ดนูน หน้าโคมเป็นลูกปัดนะครับเลนนูนแบบนี้กระจายแสงได้กว้าง หกสิบ วัตต์ แอล อี ดี มาให้ แปดสิบสี่ ดวง สามร้อย วัตต์ แอล อี ดี มาให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดวง แบตเตอรี่ สองหมื่น ไปเลย แล้วมีการออกแบบหน้าโคมให้เอียงฝั่งซ้ายเอียงฝั่งขวา เพื่อทำการกระจายแสงให้องศากระจายกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแผงกระจก monocrystalline ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมใช้แบตเตอรี่ หกถึงแปด ชั่วโมง ใช้ได้ยาวนานถึงเช้าเลยนะครับผมรับประกันให้นาน หนึ่ง ปีเต็ม คุณพี่สามารถใช้งานได้ยาวๆ สองถึงสาม ปี มีปัญหาส่งมาเปลี่ยนมาเคลมไม่ซ่อมตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับส่องสว่างบริเวณหน้าบ้านหลังบ้านโรงรถทางเดินถนนนะครับผมไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์ไม่ต้องเดินสายไม่ต้องจ้างช่างด้วยจิ้มตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลย